โรงเรียนเราไม่ใช่โรงเรียนวัด เพราะฉะนั้นอยู่ต่อหน้าพระสงฆ์หนูๆต้องทำตัวให้เรียบร้อย ไม่เล่น นี่เอาไว้ที่หน้าอกตัวเองลูกไม่ใช่อย่างนี้ เอาไว้ที่หน้าอกบนรัตนตรัย ห้ามคุยนะ ภะคะวะโต กะสังโฆ สังฆัง นะมามิ ก้มหัวลง นักเรียนเงียบ ครับเดินเลยครับเดินเลยเดินเลย ใครที่ใส่เรียบร้อยแล้วเดินมาลูกเดินมา หนูเดินมามาทางนี้ลูกมาทางนี้อ้อมมาทางนี้ อ้อมมาทางนี้
มาลูกมากลับแล้วใส่เสร็จแล้วกลับมากลับห้องเรา
เตรียมตัวไว้ ไม่ใช่ห้องตัวเองก็ช่วยดูก่อน
ยืนรอก่อนนะคะ
นะครับ